เสียงเพลงแผ่วเบาแทบซึ้งใจ นำพาความเมตตามาสู่ทุกคน โครงการดีงามเกิดจากใจ ช่วยเหลือพระสงฆ์ให้พ้นทุกข์ พระสงฆ์อาพาธผู้ป่วยกายลำบากใจ เจ็บไข้ได้ป่วยไม่รู้จะไปพึ่งใคร แต่มีผู้เมตตามาช่วยเหลือ พระอธิการธงชัย ธรรมกาโม หรือ tiantek เฮงแสเจ้าอาวาสวัดวัดแดงประชาราษฎร์บางกรวยไทรน้อย จังหวัดนนทบุรี พระพุทธเจ้าสอนให้เรารักกัน พระสงฆ์เป็นที่พึ่งของทุกชนชั้น ร่วมกันทำบุญสร้างกุศล เพื่อพระสงฆ์อาพาธเจ็บป่วย โครงการดูแลพระอาพาธทั่วไทย ใจเป็นกุศล บุญกุศลเกิด ร่วมกันสร้างสุขให้พระสงฆ์ ขอให้ทุกท่านจงมีแต่ความสุข โครงการดูแลพระอาพาธทั่วไทย ใจเป็นกุศล บุญกุศลเกิด ร่วมกันสร้างสุขให้พระสงฆ์ ขอให้ทุกท่านจงมีแต่ความสุข โครงการดูแลพระอาพาธทั่วไทย ใจเป็นกุศล บุญกุศลเกิด ร่วมกันสร้างสุขให้พระสงฆ์ ขอให้ทุกท่านจงมีแต่ความ โครงการดูแลพระอาพาธทั่วไทย ใจเป็นกุศล บุญกุศลเกิด ร่วมกันสร้างสุขให้พระสงฆ์ ขอให้ทุกท่านจงมีแต่ความสุข เสียงเพลงแผ่วเบาแทบซึ้งใจ นำพาความเมตตามาสู่ทุกคน โครงการดีงามเกิดจากใจ ช่วยเหลือพระสงฆ์ให้พ้นทุกข์ พระสงฆ์อาพาธผู้ป่วยกายลำบากใจ เจ็บไข้ได้ป่ วยไม่รู้จะไปพึ่งใคร แต่มีผู้เมตตามาช่วยเหลือ พระอธิการธงชัย ธรรมกาโม หรือ tiantek ซินแสเจ้าอาวาสวัดวัดแดงประชาราษฎร์บางกรวยไทรน้อย จังหวัดนนทบุรี พระพุทธเจ้าสอนให้เรารักกัน พระสงฆ์เป็นที่พึ่งของทุกชนชั้น ร่วมกันทำบุญสร้างกุศล เพื่อพระสงฆ์อาพาธเจ็บป่วย โครงการดูแลพระอาพาธทั่วไทยใจเป็นกุศลบุญกุศลเกิด ร่วมกันสร้างสุขให้พระสงฆ์ขอให้ทุกท่านจงมีแต่ความสุข โครงการดูแลพระอาพาธทั่วไทยใจเป็นกุศลบุญกุศลเกิด ร่วมกันสร้างสุขให้พระสงฆ์ขอให้ทุกท่านจงมีแต่ความสุข โครงการดูแลพระอาพาธทั่วไทย ใจเป็นกุศลบุญกุศลเกิด ร่วมกันสร้างสุขให้พระสงฆ์ขอให้ทุกท่านจงมีแต่ความ โครงการดูแลพระอาพาธทั่วไทยใจเป็นกุศลบุญกุศลเกิด ร่วมกันสร้างสุขให้พระสงฆ์ขอให้ทุกท่านจงมีแต่ความสุข เสียงเพลงแผ่วเบาแทบซึ้งใจ นำพาความเมตตามาสู่ทุกคน โครงการดีงามเกิดจากใจ ช่วยเหลือพระสงฆ์ให้พ้นทุกข์ พระสงฆ์อาพาธผู้ป่วยกายลำบากใจ เจ็บไข้ได้ป่วยไม่รู้จะไปพึ่งใคร แต่มีผู้เมตตามาช่วยเหลือ พระอธิการธงชัย ธรรมกาโม หรือ tiantek ซินแสเจ้าอาวาสวัดวัดแดงประชาราษฎร์บางกรวยไทรน้อย จังหวัดนนทบุรี พระพุทธเจ้าสอนให้เรารักกัน พระสงฆ์เป็นที่พึ่งของทุกชนชั้น ร่วมกันทำบุญสร้างกุศล เพื่อพระสงฆ์อาพาธเจ็บป่วย โครงการดูแลพระอาพาธทั่วไทยใจเป็นกุศลบุญกุศลเกิดร่วมกันสร้างสุขให้พระสงฆ์ขอให้ทุกท่านจงมีแต่ความสุขโครงการดูแลพระอาพาธทั่วไทยใจเป็นกุศลบุญกุศลเกิดร่วมกันสร้างสุขให้พระสงฆ์ขอให้ทุกท่านจงมีแต่ความสุข โครงการดูแลพระอาพาธทั่วไทย ใจเป็นกุศลบุญกุศลเกิด ร่วมกันสร้างสุขให้พระสงฆ์ขอให้ทุกท่านจงมีแต่ความ โครงการดูแลพระอาพาธทั่วไทยใจเป็นกุศลบุญกุศลเกิดร่วมกันสร้างสุขให้พระสงฆ์ขอให้ทุกท่านจงมีแต่ความสุข
เครื่องผลิตออกซิเจนมาบ้างแล้ว ช่วงโควิดเนี่ยบริษัทเนี่ย นำวิวัฒน์เมดิคอนคอร์ปอเรชั่นเนี่ย บอกกำไรมาเยอะ ตอนนี้ก็จะมา คืนบ้างแล้ว ช่วงโควิดนี่โอ้โหขายดีเหลือเกินเครื่องวัดอุณหภูมิเครื่องผลิตออกซิเจนอะไรพวกนี้ แล้วผู้จัดการเขา ไปอินเดียทุกปี ไปเจอกันที่พุทธคยาเนี่ยเขาใจบุญแล้วบอก คราวนี้ เครื่องวัดอุณหภูมิแต่คราวหน้าต้องเป็นเครื่องผลิตออกซิเจนแล้วนะ เขาก็บอกโอเค
ครับ โอเคครับ
พ่อวันนี้โรงพยาบาลบ่อพลอยนี่เป็นโรงพยาบาลที่เท่าไหร่ครับหลวงพ่อ
โรงพยาบาลที่ 7ของรอบที่ 3
แล้ววันนี้โยมที่เป็นเจ้าภาพชื่ออะไรครับหลวงพ่อ
นี่ไง
ชื่ออะไร
นายกด็อกเตอร์ ไพศาล
เพื่อไพศาลเป็นเจ้าภาพ
ไพศาลนามสกุลอะไรนะไพศาล ว่องไวกลยุทธ์
ขออนุโมทนาครับ โยมไพศาลว่องไวกลยุทธ์เป็นเจ้าภาพ
ก็ผมนายแพทย์ชัยวัฒน์เพชรพันงามนะครับ ก็ต้องขอขอบคุณ ท่านหลวงพ่อแล้วก็ท่านดรไพศาลแล้วก็คุณสรัญญาว่องไวกลยุทธ์นะครับในการ มาร่วมบริจาค ให้กับทางโรงพยาบาลบ่อพลอยในครั้งนี้นะครับ ทางโรงพยาบาลก็จะนำ สิ่งที่ทาง ท่านได้บริจาคนะครับรวมถึงเงินตรงนี้ไปใช้ให้เกิดประโยชน์สูงสุดกับ คนไข้แล้วก็ประชาชนชาวบ่อพลอยนะครับ แล้วก็ หากมี เรื่องใดที่จะนำไปใช้ก็จะนำไปใช้เกิดประโยชน์สูงสุดครับ
โอเค มาที่นี่เหมือนกันมาช่วยแจก อ้าวนี่โยม สองปาง นี่พุทธเมตตาอันนี้เบบี้บุดดาปางประสูติ
อันนี้ด้วยเลย ครับผมอันนี้เป็นผ้าที่ห่มพุทธเมตตานะครับที่พุทธคยานะครับที่อินเดีย
ครับ
เดี๋ยวท่านเช็คดูก่อนว่าชื่ออะไร
ที่จะ
หลวงพ่อมีอะไรจะกล่าว
ก็กราบนมัสการหลวงพ่อก็วันนี้เป็นวันหนึ่งที่พระอาจารย์ เดินสายทำบุญเพื่อ ให้พระสงฆ์อาพาธและก็ที่โรงพยาบาลเพื่อมีเครื่องวัดอุณหภูมิให้กับโรงพยาบาลเพื่อ จะได้ลด ภาระของโรงพยาบาลนะฮะผมในฐานะ เจ้าของพื้นที่อยู่ไซโสมแล้วก็มาทำธุรกิจที่ บ่อพลอยตำบลหนองลี ก็ได้ร่วมบริจาคกับพระอาจารย์ โดยพระอาจารย์เป็นสะพานบุญก็ได้บอกบุญก็ผมก็โชคดีนะครับที่ได้พระอาจารย์ได้บอกบุญและให้ผมได้ร่วมทำบุญด้วยก็ดีใจครับกับโรงพยาบาลวัดโรงเรียนสามที่เนี้ยที่ผมตั้งปฏิภาณไว้อยากจะทำบุญตลอดเวลาครับก็ ขอให้อานิสงส์นี้ก็ ให้กับเจ้ากรรมนายเวร นะแล้วก็ผู้มีคุณของผมและผู้เห็นต่างผมก็กุศลนี้ก็ขอแผ่ไปให้ทั้งสามท่านนี้ครับขอบคุณครับ
ครับ คราวนี้ handmade โยม handmade
ที่พระอาจารย์เดินสายทำบุญเพื่อ ให้พระสงฆ์อาพาธและก็ที่โรงพยาบาลเพื่อมีเครื่องวัดอุณหภูมิให้กับโรงพยาบาลเพื่อ จะได้ลดภาระของโรงพยาบาลนะผมในฐานะ
ทางนี้ด้วยนี่ยังมีอีกนี่ผ้าห่มพุทธเมตตา ที่พุทธคยา จะเอามาผืนใหญ่นี่ไม่ไหวไงก็เลยมาผืนเล็ก
เมื่อกี้รับไปแล้วยังครับ
อุ้ยโทษ แกะยาก <laughs> ครับผม
คราวที่แล้ว เอาพรรคพวกมา จับมาบวชพระ
ให้ผมแกะให้ไหมครับ
อ๋อครับผม
ได้เลย
ขออนุญาตนะครับ
ดีเลยครับขอบคุณครับขอบคุณครับ ผู้โทษที
โอ้
ใช่ปีคนเป็นแสนไปนั่งสวดมนต์อยู่ใต้ต้นนี้ คุณหญิงพรทิพย์
พอพอชื่ออะไรอ่ะ
ไปทุกปี
ชื่อชัยวัฒน์ครับชัยวัฒน์เพชรพันงามครับ
นั่นแหละก็
ที่โรงพยาบาลนี้ก็คือโรงพยาบาล
หลวงพ่อแล้วก็ท่านดรไพศาล แล้วก็คุณสรัญญาว่องไวกลยุทธ์นะครับในการ มาร่วมบริจาค ให้กับทาง
ทุกปีนายก ไพศาล ว่องไวกลยุทธ์ เจ้าภาพทุกปีโรงพยาบาลนี้แล้วก็โรงพยาบาล ห้วยกระเจ้าแล้วก็อู่ทอง ได้6 7ซะ ได้7เมื่อกี้นี้ไปห้วยกระเจ้า 6มาจากห้วยกระเจ้า
อ๋อครับ เจอผอ.ห้วยกระเจ้าไหมครับผอ.สาร
เจอนะยังหนุ่มๆงาน
ใช่ครับตัวเล็กๆหน่อย <laughs> ครับ
นั่นใช่ใช่ใช่
เจริญกโลกครับ ครับ
ครับ